สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกีตาร์มาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้เป็นกีตาร์ทรง Strat นะฮะ เป็น Squier Affinity นะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ผลิตในปี สองพันยี่สิบ นะครับ สภาพใหม่มาก ผมให้ดูตัวกีตาร์ก่อนเนาะ กีตาร์ไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะ น็อตยังไม่ขึ้นสนิมนะครับ ผลิตในปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเพิ่งซื้อมาได้มันแค่ สอง เดือนเท่านั้นเอง นะครับ ดูสภาพด้านหน้าด้านหลังนะครับ ดูน็อตดูอะไรไม่มีสนิมเลยนะครับ อันนี้ผมก็มาตั้ง action ใหม่นะครับ ให้สายต่ำๆเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาไล่สเปคกันนิดนึงนะฮะ เป็น Squier Affinity นะครับ เป็นทรง Strat Body เป็น Alder นะฮะ แล้วก็ คอเป็นเมเปิลนะครับ เป็นเมเปิลคอขาวนะครับ ก็เป็นตัวดำคอขาวเหมือน Eric Clapton เลย เนาะ แล้วก็ ปิกอัพเป็น sing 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 นะครับหนึ่ง volume สอง tone selector ห้าทางนะครับ ก็เหมือน Strat เป็นมาตรฐาน Strat ทั่วไปนะครับ โอเค ไม่มีอะไรมากตัวนี้เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูตัวกีตาร์อีกทีนะครับ เป็น Squier นี้เป็นโลโก้ทองด้วย Squier Stratocaster Affinity นะครับ นี่ ทุกอย่างแบบที่เป็นโลหะนี่คือแบบไม่มีสนิมเลยครับ ตัวพลาสติกตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังไม่แกะข้างหลังข้างหน้าข้างหลังพลาสติกยังอยู่หมดเลย โอเคครับผมใครสนใจตัวนี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ราคาประหยัดกว่าซื้อมือหนึ่งไปพอสมควรเลยนะครับ ก็มีผมมีกระเป๋าแถมให้ด้วยนะครับ นี่ เป็นกระเป๋าตัวนี้ นะครับ มีกระเป๋าให้แล้วก็มีคันโยกมีเหล็กมีเหล็กขันคอให้นะครับ มีเหล็กขัน action ตัวนี้ด้วยนะครับ เหล็กขันหย่องตัวนี้ทั้งสองอยู่ในซองครบเลยนะครับ เหมือนได้ เอาตรงๆคือตัวนี้ความคุ้มมันคือได้เหมือนได้กีตาร์มือหนึ่งนะในราคาที่ประหยัดกว่ามือหนึ่งพอสมควรเลยนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ